ហាត់ដល់ចង់ជួបមួយบัวขาวเลย
ពាក្យសម្ដីរបស់កីឡាករម្នាក់នេះធ្វើឲ្យខ្ញុំដេកមិនលក់បក់មិនលហើយ
ចឹង
ហើយខ្ញុំហាត់ដើម្បីចង់ទៅជួបគាត់
អូ
ហេ
เรียกได้ว่าเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีก็ว่าได้นะคะเน็ตไอดอลกัมพูชาค่ะเดือดเลยโอ้โหฮึกเหิมเหลือเกินค่ะอยากจะขอท้าบัวขาวตัวเขาเนี่ยค่ะคุยด้วยบอกเนี่ยเคยชนะน็อกมาแล้วไม่ต่ำกว่า10ครั้งมีการอวดลวดแบบมวยทงมวยไทยฝีไม้ลายมือโชว์ให้ดูเพื่อเป็นการข่มขวัญสักหน่อยค่ะผู้ชมคะแน่นอนก็ว่าจากสถานการณ์ระหว่างประเทศที่ยังคงร้อนแรงนะคะระหว่างไทยแล้วก็กัมพูชาเนี่ยตอนนี้ก็ยังวางใจไม่ได้ค่ะลามมาถึงคนในประเทศที่ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มจะหมดศรัทธากับรัฐบาลปัจจุบันนะคะหลังจากที่มีการหลุดเป็นคลิปเสียงที่ทางด้านของนายกรัฐมนตรีแพทองธารเนี่ยได้มีการคุยกับอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาอย่างทางด้านของฮุนเซนนะคะจนทำคนแบบรับไม่ได้อย่างหนักรู้สึกว่าเฮ้ยแบบนี้มันไม่ได้ละประชาชนก็เลยออกมาเรียกร้องอยากจะให้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเนี่ยลาออกจากตำแหน่งค่ะซึ่งในขณะเดียวกันนะคะโลกโซเชียลเนี่ยก็พากันไปขุดคลิปนะคะหลายคนก็อาจจะคุ้นคลิปนี้อยู่บ้างพากันไปขุดขึ้นมาค่ะประกอบกับสถานการณ์ที่มันค่อนข้างจะตึงเครียดนะคะคือเป็นคลิปของเน็ตไอดอลชาวกัมพูชาที่ต้องบอกว่าตัวเขาเนี่ยชื่นชอบในศิลปะการต่อสู้แล้วก็ก่อนหน้านี้เขาเคยออกมาประกาศท้ายอดกำปั้นชาวไทยอย่างบัวขาวให้มาเจอกันบนสังเวียนด้วยโดยบอกว่าผมเนี่ยในฐานะของชาวกัมพูชาชื่นชอบแล้วก็รักในศิลปะการต่อสู้ของเขมรรวมถึงฝึกฝนมาอย่างยาวนานอยากที่จะประกาศท้าบัวขาวให้มาเจอกันบนสังเวียนในตอนนั้นเนี่ยมันก็กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับเรื่องราวของวงการมวยบ้านเรานับตั้งแต่ประเทศกัมพูชาเนี่ยเจ้าภาพในการจัดงานแข่งขันซีเกม 2023 เนาะเขาออกมาประกาศบอกว่าจะไม่ขอใช้ชื่อมวยไทยละในการแข่งขันเนี่ยจะไม่ใช้ละจะให้ใช้ชื่อว่ากุนขแมร์อะไรแบบนี้นะคะที่ถือว่าเป็นกีฬาประจำชาติของพวกเขาแทนเขาว่าแบบนี้นะคะทำให้ตอนนั้นเนี่ย คือแฟนมวยชาวไทยเองเนี่ยก็รับไม่ได้บอกโห นี่คือแบบมวยไทยเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นเอกลักษณ์สุดๆแล้วเขาก็บอกว่ามวยไทยเนี่ยไม่มีใครเลียนแบบได้มีแต่ชาวต่างชาติอยากจะมาแฟนมวยชาวไทยรับไม่ได้ค่ะแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ในประเด็นดังกล่าวอย่างดุเดือดเหมือนกันในคลิปวิดีโอค่ะจะเห็นได้ว่าพี่รายุทธนะคะก็มีการโชว์ skill ฟิตเลยค่ะฝึกซ้อมเนี่ยพร้อมจะลุยกับพี่บัวขาวนะคะเตรียมท้าชกกับบัวขาวอย่างสุดกำลังเลยค่ะคุณผู้ชมภายหลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ยหลายคนก็บอกโอ้ ตายแล้วมีแรงต่อยหรือเปล่าอย่างนั้นอย่างนี้นะคะแล้วก็หลายๆคนก็เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์จนเขาบอกว่าคลิปดังกล่าวนี้เนี่ยมันเหมือนว่าเป็นวิดีโอตลกซึ่งหลังจากโพสต์ไปก็มีชาวเน็ตไทยเนี่ยเข้าไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมากค่ะพร้อมกับ เป็นห่วงนะแสดงความเป็นห่วงชายคนดังกล่าวว่าแบบไปพักผ่อนเถอะแล้วก็แซวติดตลกกันค่ะว่าเอ๊ะการแสดงแบบนี้เนี่ย ก็อย่างที่เห็นในคลิปนะคะไปชมคลิปนี้กันดีกว่าค่ะ
ហាត់ដល់ចង់ជួបមួយបួខៅឡើយ
ពាក្យសម្ដីរបស់កីឡាករម្នាក់នេះធ្វើឲ្យខ្ញុំដេកមិនលក់បក់មិនលហើយ
ចឹង
ហើយខ្ញុំហាត់ដើម្បីចង់ទៅជួបគាត់
អូ
ហេ
អូយអើបងបងអើយហេអូចំ
ថៃបង
វ៉ាវ
เนี่ยคุณผู้ชมคะก็เรียกได้ว่าเป็นการโชว์เรียกได้ว่าลวดลายมวยไทยแบบมาโชว์ภาพของพี่บัวขาวเลยแบบเนี่ยจะสู้กับนู่นนั่นนี่แหมเรียกได้ว่าเป็นการประทะที่เห็นแล้วก็ค่อนข้างน่าจะดุเดือดถ้ามาเจอกันจริงๆอะนะคะ ก่อนหน้านี้ก็มีอีกคลิปหนึ่งค่ะที่ต้องบอกว่าเป็นกระแสร้อนในโลกออนไลน์เพราะว่ามีหนุ่มชาวกัมพูชาคนหนึ่งเหมือนกันที่เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยอาศัยอยู่ย่านคลอง7นะคะออกมาโพสต์คลิปวิดีโอแล้วก็ใช้ถ้อยคำที่ค่อนข้างจะท้าทายถึงมวยไทยโดยเฉพาะการเอ่ยชื่อของรถถังจิตเมืองนนท์แล้วก็บัวขาวบัญชาเมฆค่ะนักชกระดับตำนานของไทยแล้วก็มีการบอกนะคะว่าใครพร้อมก็จัดมาเลยอยากจะลองของอะไรแบบนี้นะคะจนคลิปดังกล่าวเนี่ยแพร่ออกไปในโซเชียลอย่างรวดเร็วจนถึงขนาดที่มีคนไปตามล่าหาตัวหนุ่มกัมพูชาคนนี้เลยค่ะ คือแน่นอนค่ะว่าหลายคนเนี่ยก็เข้าไปแสดงความขำขันแล้วก็จริงจังกับการที่หนุ่มรายดังกล่าวเนี่ยออกมาท้าทายแบบนี้นะคะบางรายเขาก็มองว่าเฮ้ย มันเป็นการเรียกร้องความสนใจ ในขณะอีกหลายเสียงค่ะบอกว่ามันจะมาดูถูกดูแคลนมวยไทยแบบนี้ไม่ได้ไปตามล่าหาตัวมันซิจนเขาทนไม่ไหวค่ะเขาก็บอกว่าการดูถูกดูแคลนมวยไทยเนี่ย คือเขารับไม่ได้จริงๆมันถือว่าเป็นการที่เรียกว่าเป็นศิลปะเนาะเป็นศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นศิลปะการต่อสู้ที่ทั่วโลกเขายอมรับแม้จะยังไม่มีการตอบโต้ใดๆจากฝั่งนักมวยที่ถูกเอ่ยชื่อทั้งสองท่านก็ตามนะคะแต่ว่าแฟนมวยจำนวนมากเนี่ยเขาก็มาตั้งคำถามว่าไอ้หนุ่มคนเนี้ยมันกล้าจริงๆหรือว่ามันบ้ากันแน่วะ เขาก็บอกแบบนี้นะคะเพราะว่าทั้งบัวขาวแล้วก็ทั้งรถถังเนี่ยเขาก็มีประวัติการชกที่ไม่ธรรมดาแล้วเองเนี่ย คือจะไปสู้กับเขาได้ยังไงนะคะ จนหนุ่มกัมพูชารายดังกล่าวเนี่ยเขาก็ออกมาอัดคลิปขอโทษ ไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันนะคะ หลังจากที่โดนตำหนิอย่างหนัก แล้วก็น่าจะมีคนไปตามล่าตัวนั่นแหละค่ะ ถึงพฤติกรรมที่รู้สึกว่าเฮ้ยรับไม่ได้จะมาพูดท้าทายแบบนี้ทั้งที่ตัวคุณเองคุณก็บอกอยู่คลอง7อยู่ประเทศไทยแบบนี้มันไม่สมควร โดยบางช่วงบางตอนค่ะ เขาก็บอกว่าเนี่ยไอการที่มีคลิปออกมาแบบนั้นน่ะที่ผมเคยพูดไปอ่ะทำให้มีการเดือดร้อนผมนี่แหละ คือไอ้ตัวผมยาวๆนะคะที่พี่ๆกำลังตามหาตัวอยู่ ผมขอโทษที่ทำคลิปไป แต่ว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะหาเรื่องคนไทยนะ ผมเนี่ยหมายถึงคนบ้านเดียวกัน ไม่ได้หมายถึงคนไทยเลยอย่างเงี้ยนะคะเขาเนี่ยมาคอมเมนต์มาหาเรื่องผม ผมก็เลยอัดคลิปแล้วก็ตอบโต้ออกไปแบบนั้น เขาก็อ้างเอาไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยต้องขอโทษด้วยนะ ที่แบบว่าออกมาพูดแบบนั้น ผมไม่ได้ไปหาเรื่องคนไทยหรืออะไรเลย ผมพูดแค่หมายถึง เพื่อนบ้านผมหรือคนบ้านเดียวกันแค่นั้นเอง เราไปฟังคลิปที่เขาขอโทษกันสักนิดดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับสวัสดีครับคนไทยทุกคนนะครับ ผมออกตัวมาขอโทษคนไทยทุกคนเลยครับที่ผมทำคลิปไปมันดูไปมันไม่ดีครับผม ต้องขอโทษด้วยนะครับขอโทษคนไทยทุกคนนะครับ ผมไม่ได้ไปหาเรื่องคนไทยเนี่ยผมไม่ได้ไปหาเรื่องนะครับผมแค่ทำคลิปเล่นกับเพื่อนแล้วก็กับคนบ้านผมนะครับ ผมไม่ได้ไปหาเรื่องคนไทยหรืออะไรเงี้ยครับผมไม่อยากมีเรื่องมีอะไรเลยครับ ต้องขอโทษคนไทยทุกๆคนนะครับ อย่าเข้าใจผิดเลยนะครับ
เนี่ยค่ะ คือก็เรียกได้ว่ามีหลายคนนะคะที่ออกมาท้าทายกำปั้นของคนไทยนะคะคุณผู้ชมค่ะโดยเฉพาะนักชกมวยไทย ซึ่งเรียกได้ว่าไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะสำหรับความคืบหน้าทางด้านของนายกรัฐมนตรีกัมพูชาอย่างฮุนมาเน็ตนะคะก็ก่อนหน้านี้มีการออกแถลงการณ์ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียส่วนตัวค่ะประกาศว่าจะระงับการนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็ก๊าซทุกชนิดจากประเทศไทยค่ะโดยจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 22 เนี่ยแหละค่ะนะคะก็เริ่มแล้วค่ะจนไปถึงแบบไม่รู้ถึงเมื่อไหร่นะคะโดยการประกาศดังกล่าวเนี่ยก็มีขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ประเด็นที่ทางการไทยเนี่ยมีการสั่งปิดจุดผ่อนปรนทางการค้าช่องสายตะกูนะคะรวมถึงความกังวลของชาวกัมพูชาด้วยที่เกี่ยวกับพวกกิจกรรมของนักปั่นจักรยานไทยในการแบบที่เรียกว่าเขาเองก็รู้สึกว่าไม่สบายใจก็เลยออกมาแถลงนะคะโดยที่ทางด้านของนายกรัฐมนตรีอย่างคุณมาเน็ตนะก็ระบุอย่างชัดเจนเลยว่าบริษัทนะคะที่จัดจำหน่ายน้ำมันในกัมพูชาเนี่ยของเขาเองเขาก็มีศักยภาพเพียงพอนะที่จะนำเข้าเชื้อเพลิงแล้วก็ก๊าซจากแหล่งอื่นๆเพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างเพียงพอ ไม่ว่าจะเป็นในระยะสั้นเพียง1เดือนหรือแม้กระทั่งในระยะยาวก็ตามเขาบอกว่าประเทศเขาเนี่ยก็มีศักยภาพไม่ต้องง้อคนไทยแล้วอย่างเงี้ยนะคะแล้วก่อนหน้านี้ค่ะก็มีรายงานเหมือนกันนะคะว่าทางด้านของสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาเนี่ยอดีตนายกรัฐมนตรีก็ออกมาตอบโต้กรณีที่มีข้อเสนอจากฝ่ายค้านไทยให้รัฐบาลไทยเนี่ยระงับการขายน้ำมันให้กับกัมพูชาโดยย้ำว่ากัมพูชาเนี่ยจะไม่ได้รับผลกระทบแล้วก็อาจจะส่งผลเสียต่อเรียกได้ว่าบริษัทพลังงานของไทยเองนั่นแหละเขาก็บอกแบบนี้นะคะพร้อมกันนี้ค่ะก็เตือนไปถึงความแบบ เป็นไปได้ในการลดการพึ่งพาสินค้าแล้วก็แรงงานจากประเทศไทยนะคะสำหรับมาตรการระงับการนำเข้าน้ำมันแล้วก็ก๊าซจากประเทศไทยของกัมพูชาในครั้งนี้ค่ะนับว่าเป็นการยกระดับมาตรการตอบโต้ทางการค้าที่อาจจะส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่าง2ประเทศโดยเฉพาะบริษัทไทยค่ะที่มีการไปลงทุนแล้วก็ดำเนินธุรกิจในกัมพูชารวมถึงภาคการค้าชายแดนที่อาจจะได้รับผลกระทบโดยตรงซึ่งก็ต้องติดตามนะคะว่าสถานการณ์แล้วก็ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นต่อไปนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะซึ่งแน่นอนว่าทางไทยเนี่ยก็ไม่ได้มองว่ามันเดือดร้อนอะไรนะคะก็มีการปิดด่านไปค่ะ
ยังไม่มีอะไรปกติอยู่นะครับปกติอยู่ ก็อยู่ในขั้นตอน รอการประชุม RBC นะครับก็รอให้ทางฝ่าย กัมพูชาเขานัดประชุมมาอีกทีหนึ่งของเราก็พร้อมตลอด ครับ
จากที่เห็นภาพในโซเชียลที่ มีชาวเขมรขึ้นมาที่บริเวณของถ้ำของทหารไทยนะครับ
ที่ไหนฮะ
เมื่อที่ออกโซเชียลใช่ครับที่
ปราสาท ตาควายครับ
ครับ
อ๋อเป็นพื้นที่ที่เขาไม่ค่อยได้มาแสดงสัญลักษณ์นะครับก็เพิ่งขึ้นมาก็ทราบว่าเป็นเพลงสนุกสนานธรรมดา ก็ได้ชี้แจงกับ ทหารเขมรแล้วที่เขาพาชาวบ้านขึ้นมา ว่าขอให้ดูแลลูกบ้านให้ดีฝ่ายเราเหมือนกันเราก็ ก่อนที่จะให้ชาวบ้านขึ้นไปก็ขอให้ชี้แจงก่อน
ครับหลังจากที่
ว่าให้ อย่าให้แสดงสัญลักษณ์อะไรต่างๆเพราะมันเป็นพื้นที่ที่ เป็นสัญญาร่วมกันว่าเราจะต้องไม่มีการแสดงก็ให้ไปกราบไหว้ธรรมดา ก็แป๊บหนึ่งครับก็แสดงแป๊บหนึ่งแล้วก็หยุดครับ
ท่านครับจะมีโอกาสติดเพิ่มไหมครับ
ก็อยู่ที่สถานการณ์ครับ อยู่ที่สถานการณ์ของ กัมพูชาว่าจะยังไงต่อ ครับ
สาเหตุที่ท่านลงนามในคำสั่งปิดสองด่านล่าสุดนี้เนื่องจากสาเหตุอะไร
อ๋อเป็นเรื่อง
ช่องจอมกับช่องตะกู
อ๋อด่านอานม้าช่องอานม้านั้นเขา <coughs> ปิดก่อนเราอยู่แล้วครับ เขาปิดก่อนเราแล้วก็เราก็ให้ปิดตามแล้วก็
เอามาถึงฝั่งเขมรก็ปิดไปแล้ว
ปิดไปแล้วครับด่านช่องอานม้า
เขาปิดก่อนเรา
เขาปิดก่อนเราด่านหนึ่งที่เราก็ปิดเพิ่มเพราะว่าเนื่องจากว่ามัน เป็นด่านชั่วคราวไม่ค่อยมี การซื้อขายกันมากมายสักเท่าไหร่ นะครับก็เพื่อความเรียบร้อยความปลอดภัยก็ปิดไปก่อนในช่วงนี้ก็ ส่วนการดูแลด้านมนุษยธรรมก็ยังมีอยู่ คนเจ็บคนป่วยหรือเร่งด่วนอะไรแล้วก็อนุโลมได้
ท่าน
ไม่มีครับต้องขอบคุณพี่น้องประชาชน เหมือนเดิมนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับลูกหลานทหารที่อยู่แนวหน้าครับ ผมเองเป็นผู้บัญชาสูงสุดในพื้นที่ก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเหมือนเดิมครับขอบคุณมากครับ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ